โอเคนะในคลิปนี้นะครับนะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะอยู่กับ Minecraft เถื่อนเถื่อนนะ Minecraft เถื่อนนะ ดูดิ Starting map คือยังไง Bonus chest คือยังไงเปิดมาก่อน เพราะผมกาก เป็น Infinity ฮะ Seed ก็ อะไรดีวะ พีดิก โอเคประมาณนี้สำหรับ seed นะฮะ ให้มี ค้นหา seed พิกด้วย ไม่ธรรมดานะจ๊ะ seed ที่เป็น monument นะครับ Ocean Monument ahead เลย <laughs> จะบ้า Deep Dark คือ ขุดลงไปนี่เจอ Deep Dark เลย
ลูกเราออกมาแล้ว
อันนี้เป็น Mangrove Swamp
ลูกแม่ออกมาแล้วเหรอ
นะครับ Mushroom Island กับ Outpost Ahead
มาหอมก่อน
อันนี้ Experiment นะครับ Holiday Creator Feature Creation of Custom Biome โอ้โหแต่ละอย่าง Cheat Activate Cheat คืออะไรไม่รู้นะฮะ อ๋อ Cheat เปิด cheat ดิ อ๋อ ถ้าชีตก็ไม่ได้ achievement ใช่ไหม ไม่เป็นไร เราจะเปิดเคสเป็นคลิปไหม แต่นี่มันเลยเคสแห่งคลิปมาแล้วนะเวอร์ชันเนี้ย ช่างมันเถอะ มานี่เอา นี่ผมเปลี่ยนแอปทีนึงนี่คือต้องแบบ อย่างนี้เลยเหรอ โอเคครับก็อยู่กับ Minecraft เถื่อนกันแล้วยังไงต่อแล้วโหลดแล้ว โอ้ว้าว bonus chest นะครับก็จะมีโอ้โห ของเยอะจัดเลย รวมของได้ไหมรวมได้ด้วย เยี่ยมมากเลย ทำไมเงี้ย ผมจะเอาของออกมา มันสำคัญไหมในแต่ละอย่างเนี่ยดูดิ แล้วทำไมมันไปอยู่ข้างบนน่ะ งงเว้ย เป็นดินแดนสปรูซเนาะสปูนเนาะ เราก็จะเอา ดิ ไม่ค่อยชินอะเล่นแบบเนี้ย เราต้องคราฟด้วยไหม อย่างนี้ป่ะ แล้วก็ crafting table มา ใช่ไหม แล้วตรงนั้นเป็นดินแดนน้ำแข็งนะ ขุดน้ำแข็งกันสบายใจ อยากเจอน้ำแข็งที่เย็นที่สุด เจอแต่ทรายอะตอนเนี้ย เจอทราย ทรายโดนดูด อันนี้ก็จะเป็น มันก็จะดูดเราลงไปใต้เหวนะ เหวนรก <laughs> ซึ่งเราจะไปทำไม เราเก่งนะ <laughs> ระวังอากาศหมดนะ กว่าจะถึงใต้เหวนะ ถ้าไปถึงใต้ลึกสุดเนี่ย จะเจอบล็อกแมกมานะ ซึ่งตรงนั้นมันจะให้อากาศเรานะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเจ็บเปล่า น่าจะไม่เจ็บแหละ เพราะแมกมาอยู่ในทะเล มันไม่น่าจะเจ็บ ความจริงแล้วก็ไม่ควรมาป่า มาที่แบบนี้นะ แต่ผมจะหาเรื่องจะมา ดูดิ ดินแดนน้ำแข็ง Blue Ice อยากได้ Blue Ice Blue Ice ตอนนี้มีแต่ pack ice นี่คือไอซ์ธรรมดานะ อันนี้ไอซ์ธรรมดาเนี่ย ไอซ์ธรรมดาเห็นไหม นี่ ส่วนอันนี้ blue อันนี้อะไร น่าจะ pack ice มั้ง ใช่ไหม Blue Ice อาจจะซ่อนอยู่นะ โรงงานผลิตน้ำแข็ง เดี๋ยวเถอะนะ เดี๋ยวผมจะสร้างโรงงานผลิตน้ำแข็ง แต่ว่าด้านล่างเนี่ยมันชอบจะมี blue ice อยู่ด้านล่างเว้ย ใช่ไหม ไม่เห็นมีเลย มีแต่ glow squid นี่เนื้อปลาหมึกอะ กินเนื้อปลาหมึก <laughs> มา เจอหมาด้วย เอาหนังดีรออะไร เดี๋ยวหน้าหมาไม่ได้ drop หนังนี่หว่า คนละเกม ทำไม Mini World คนละเกม สวัสดี <laughs> สวัสดี ไม่ drop เลย <laughs> ไม่ drop อะไรให้เลย นี่คือกะจะไม่ให้อะไรเลยใช่ไหม โห ยังมีหลุมอีก ต้องตัดไม้ ตัดไม้ทำลายป่า หาแกะด้วย ขุดไม้อย่างช้าๆ ช้าไหมต้องดู ดูฮะ ดูสิ ช้าขนาดไหนล่ะ อย่างน้อยก็ได้กระต่าย อ้าว น้องกระต่ายกลัวเหรอ เฮ้ย ไม่เข้าใกล้มากนะ แอบอยู่เพื่อน มันวิ่งเร็วนักใช่ไหม วิ่งเร็วนักใช่ไหม ฮะ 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 อ้าว เออ ช่างมันเถอะ อย่างน้อยก็มีเบอร์รี่กินมา เราจะปลูกเบอร์รี่ด้วยนะ เอาโดน เอาโดนหนาม โดนหนาม เอาโดนหนาม ตรงนี้เบอร์รี่นะ ว่าจะเอาเนื้อปลานะ เอาขุดไม่ได้ด้วย เออ พัง พังเฉยเลยนะ ถ้าพังผมก็พัง พังจริงเลย อันนี้ผมพังของจริงไม่เผลอแล้วนะ นะ ด้านล่างมีปลาแซลมอนนะ คนอื่นนั้นตัดไม้ถูกต้อง ผมนั้น หาปลาถูกต้อง การตัดไม้เป็นเรื่องที่ดี นี่ไง อย่าไปทำฮะ ตัดไม้เป็นเรื่องที่ดี อย่าไปทำในชีวิตจริงนะครับ รักษาป่าไม้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เข้าเกมกันเถอะ หิน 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 ไม่มีถ่านเลยเหรอ ปกติน่าจะมีถ่าน ไม่มีเนี่ย เราจะขุดนะ ทำที่เล็กๆแห่งการอยู่รอดนะฮะ แค่นี้พอ เล็กจัดเลยมั้ง เราจะสร้างไว้ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ อย่างแรกเราสร้างเป็น เดี๋ยวนะ ต้องวางกล่องก่อน เอามาเก็บของที่ไม่ค่อยจะจำเป็นนะครับ เห็ดเก็บไป ต้นไม้เก็บไปกระบอง เก็บไปทรายเก็บไปฮะ พวกเมล็ดเก็บไป เนื้อนี้ก็ขนแกะเก็บไปก่อน ดินเก็บไปก่อน หินนี่เก็บไปก่อน โอเค เราจะคราฟนะ อย่างแรกเราต้อง เอาไม้มาให้หมดก่อนฮะ โอเค เราก็จะทำเป็น เดี๋ยวนะ ขออันนี้ก่อน อย่างเงี้ย เอ้ย เจอเหล็ก เฮ้ เจอเหล็กอ่ะ เยี่ยมเลยฮะ เดี๋ยวเราจะต่อกล่องไง ผมก็เลยสร้างพื้นที่เอาไว้ก่อนนะ อันนี้ก็ต้องใช้ที่ขุดหินน่ะ ต้องมีหินกันนะ ก็ต้อง หาไม้ไหมครับ สติ๊กอีกนะฮะ นี่แหละ นี่ pickaxe หิน ส่วนอันนี้คือขวานนะ ซึ่งขวานทำยังไงเหรอ อย่างนี้ป่ะ ใช่ แล้วก็พลั่ว ก็ อย่างนี้ อย่างนี้ พลั่ว แล้วก็ อันนี้ก็ดาบ ใช่ไหม ดาบ จอบไม่ต้องทำหรอก โอ้ จะมืดแล้ว เราก็ต้องทำเป็นประตู แบ่งไม้กันนะ ประตู ตั้งประตูมา โอเค ตรงนี้ก็จะมี นี่ฮะ ดาบที่ขุดขวานพลั่ว เบอร์รี่ อันนี้ นะ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ อ่าฮะ เฮีย อะไร เฮ้ย ฟันรัวได้เหรอ หรือมันมีคูลดาวน์ แต่ผมไม่รู้มันดูเหมือนไฟฟันรัว เออช่างมันเถอะ ผมจะสร้างอะไร สร้างอะไรดี อ๋อ ผมก็ลืมอีก เออช่างมันเถอะ เยี่ยม มา สร้างเพิ่มอีกฮะ เหมือนขุดแร่ไปในตัวด้วยนะ ดูดิ เจอเหล็ก มืดก็ปักไฟ นี่ฮะ เรียบร้อย ทำไมเหล็กเยอะ เจอเยอะอะ เฮ้ย มันเริ่มแปลกแล้วนะ อย่าเจออีกนะเฮ้ย ไม่เจออีกแล้ว ถ้าเจออีกคือแปลกจริงเนี่ย แปลกของจริง เรายังไม่มีถ่านเลย ท็อตเราจะหมดละ ตรงเนี้ย แต่กะให้ผมชุดเหล็กเต็มตัว แต่ยังไม่มีถ่าน ใช่ไหม โอ้โห เห็นละ เอ้ย Enderman อย่ามาพังประตูนะเฮ้ย เราก็ต้องเริ่มจากการสร้างเตาเผา นะผมว่าผมสร้างเพิ่มดีกว่า ในเมื่อผมมีก้อนหินละ ว้าอีกเนาะ มี3อันเลย มาดิ ย่างได้ด้วย ผมคิดว่าอันนี้คือแบบย่างแล้ว คือแบบทำแล้วไง สรุปไม่ใช่ เป็นไปได้เนาะ เพิ่มเป็นไม้ ที่ไม่รู้จะเผาทันหรือเปล่า น่าจะทันละมั้ง ทันอีก อ้าวแล้วผม อ้าว เอากลับได้ด้วยเหรอ เกมเชื้อเพลิงไม่จำกัด อะไรวะ เกม อันนี้หายไปแล้ว ผี ผีชัดๆเลย ใช่เลย ชัดเลยฮะ หรือว่าเราจะต้องเอาออกแล้วเข้าใหม่เหรอ ผมจะลองดูแล้วกันนะ มา ผมรู้สึกมันเห็นเลย เห็นเลยนอกบ้านนะ ว่าแล้วไง ออกไปไกลๆไป น่าจะ drop หมดแล้วมั้ง item ทิ้งกลับ โอเค มาถึงตรงนี้ ได้มาแล้วคุกแซลมอน เราเอาไปให้หมดเลย อีกแล้ว ไม่มีอะไร ส่วนอันนี้ล่ะ ต้องใช้ไม้เยอะเลยล่ะ เอาไปให้พอ เอาไปให้พอ ตอนนี้เริ่มเหลือไม้น้อยแล้ว ต้องรีบขุดหาถ่าน ที่ขุดแล้วก็ขุดสบายจริง สบายจัดๆเอา เดี๋ยวดิ ผมลืมไปอย่างนึง ตรงนี้ครับ ผมสามารถทำท็อตได้ใช่ไหม แต่มันต้องเป็นไม้ อ๋อ ต้องเป็นไม้ล็อกสินะ แล้วถ้าไม้เผากับไม้ ไม้ปกติ เผาแบบนี้ล่ะ ไม่ได้ โอเค อย่ามาพังบ้านนะเฮ้ย ก็จะเอาถ่านนะ หวังว่าจะไม่มีอะไรนะฮะ หวังนะ หวังว่านะฮะ จะ ไม่มีอะไร ใช่ไหม ขุดมาข้างๆ เนี้ย อย่างช้า ได้ยินเสียงถ้ำนี่อยากปิดอ่ะ ทัดเลย ถ้ำอยู่ตรงนี้ ดิ่งเลยทีนี้ดิ่ง แต่ความว่างเปล่า มืดจัด บ้านเราก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะๆกลับมา หินที่ทำได้ทุกอย่าง เช้าละ ออกมาล่ามอนซะหน่อย ก็เจอกับซอมบี้ใต้น้ำ ใช่ไหม มันจะเป็นซอมบี้ใต้น้ำนะถ้ามันอยู่ในน้ำนานอ่ะ แต่ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงช่วง เวลาของ ซอมบี้ใต้น้ำของแกนะยังไม่ถึงช่วงของแก ที่แกจะได้เป็นซอมบี้ใต้น้ำไอตัวเนี่ยถึงแล้ว นี่ มาตีทีเดียวแตก เหมือนแบบโอ้โห จะตายตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฮะ มา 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 เออล่าล่าล่ามันล่ามัน ไปอะไปไปไปฆ่าฆ่าฆ่า หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว มันฆ่ายากไงมันล่ายากมันล่ายาก มีตัวถึงหอยเชลล์ งั้นเหรอ ไม่มีเวลาตะฆ่าแกฉันไม่มีเวลาตะฆ่าแก อยู่ใต้น้ำไม่ได้นานมากโอ้ เออได้หอยเชลล์มา เออ ยังจะตีอีก นี่ เป็นไงล่ะ โดน โดนเนี่ย ลองมาล่าปลาคอสกันบ้าง ล่าปลาคอสไม่ได้เหรอล่าปลาคอสไม่ได้เหรอฮะ ฮะ ยากจัด ล่าปลานี่ ไปด้วย เดินเป็นบอทเลยเนาะ มันคือบอทอะ มันคือบอทอะแล้วให้เดินเหมือนคนหรือไง ปลาดอกกระดูก เพื่อนขอขี่หน่อยเพื่อน ขี่หลังหน่อย โอ้ ดูปลาลงมาค่ะ นั่นจริงก็มาดิเฮ้ย อ้าว หายกุดแล้วเหรอ ยังตีอยู่อีก จะโกรธอะไรขนาดนั้น ฮะพี่อ่ะโอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับ Minecraft นะ เอาชีวิตรอด EP ที่1นะเจอกันนะครับ บ๊ายบาย